อ่ะวันนี้ใส่ อืมไปนะอ่ะใส่ใส่มาอีกอีกแล้วกับเออสบายนี่
ใส่มาอีกแล้ว ชอบสวยดี <laughs> ถึงจะมีบางกลุ่มที่มองว่าไม่เหมาะไม่สวยแต่เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ เออเขาเรียกว่ามีความทันสมัยมีความเป็นแฟชั่นในแบบยุคนี้ ความเป็นไทยในแบบยุคนี้เออ
อ่ะอย่างวันนี้คือห่มมาห่มสบายมาใส่ใส่ใส่เอามาทำอะไรโปรเจกต์นี้
ห่มมาค่ะ ใช่ใช่ วันนี้โปรเจกต์วันนี้นะคะ หลังจากที่คนนะได้ตอกย้ำความเป็นกระแสทีนี้ด้วยความเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวบรรดาอย่างเราใช่ไหมเราอยากให้เห็นตัวพ่อ
อ่า
ตัวพ่อผู้พลิกวงการของคำว่าวัฒนธรรม
อ่า
นะถ้าในนามของคำว่าโปงลางสะออน หลายๆคนก็จะเห็นความเป็นพื้นบ้าน ความเป็นอีสานอย่างแก่นแท้นะคะ ที่ทางทีมเราหรือว่าตัวพี่อีทตัวลาล่าลูลูเองพยายามอ่าเขาเรียกว่าอะไรนำเสนอความเป็นวัฒนธรรมในรูปแบบใหม่ แต่ก่อนหน้านี้เราได้นำความเสนอในรูปแบบเก่าการอนุรักษ์ตั้งแต่เริ่มจากการตีกลอง ดีดไหที่เป็นแบบจริง ๆ จังๆ แบบอนุรักษ์แบบความเป็นจริงจังในสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะคะ ท่านได้สอนเรามาเนาะในคำว่านาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการอนุรักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทีนี้เราจะอยากจะต่อยอดความเป็นวัฒนธรรม ด้านแฟชั่น เราก็เห็นแบบว่าเออเวลาเราไปแสดงตามร้านอาหารนะในส่วนในส่วนตัวของลาล่ากับพี่อีทนะเวลาเราไปแสดงตามร้านอาหารนะฝรั่งฝรั่งมาดูเราเยอะนะ
อ่าอ่า
มาดูแต่บางทีเขาก็ไม่เก็ตว่ามันคืออะไร
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในความเป็นไทยเราอะ
อืม
เราสามารถผสมผสาน ความเป็นทันสมัยในความเป็นฝรั่งได้ไหม เช่นนำเพลงฝรั่งมาร้องใน ในในดนตรีของของเรา ซึ่งที่จริงคีย์ของพิณหรืออะไรเงี้ยแทบจะเล่นไม่ได้ แต่มันก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าเกาพิณนั่นนี่นู่นไปให้มันเคาะให้มันเป็นจังหวะที่เราสามารถร้องเล่นเต้นเพลงในในสไตล์ของแบบฝรั่งให้เขาแบบ ให้เขาได้มาจอยจนเขารู้สึกแบบเฮ้ยอันนี้เรียกแคนเหรอ
อืม
อันนี้เรียกพิณเหรอ อันนี้เรียกโปงลางเหรอ คือมันมีการซึมซับโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วทีเนี้ยทีนี้ เอ้ย ด้วยความเสื้อผ้าที่มันแบบมีความปกปิดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยนำมาแมทช์ กับความเป็นฝรั่งดีไซน์ของฝรั่ง พี่อีเขาก็เลยนำผ้าสโลง ของบ้านๆพ่อแม่ตายายที่เราใส่อะนำมาเป็นทำเป็นกระโปรง
อ่ะอุปถัมภ์อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่ากระโปรงของนางรำแต่ก่อนมันก็ต้องใส่คลุมเข่าถูกไหมคลุมเข่า
อืม เออเออเออ
ถ้าใส่ขึ้นมาอีกล่ะ ถ้าเป็นตามเซิงบ้านเรามันก็ต้องใส่เหนือเข่าขึ้นมาอยู่แล้วแต่ถ้าสั้นขึ้นมาอีกหน่อยล่ะมันจะดูเปรี้ยว
อ่า เออ
และนี่นางรำปกติไม่เคยใส่รองเท้ารำมันก็ต้อง
เออเออ
อ่า เท้าเปล่ารำก็เป็นส้นสูงให้มีความดูเป็นทันสมัยดู
เออ
modern ขึ้น เพิ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มดอกไม้เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ให้มันดูดูดูมีความเป็นทันสมัย
อืมอืม
มันก็เลยแตะแตกลายกันออกมาทำให้เนี่ยแหละค่ะอ่าเขาเรียกว่าความนิยมคำว่าโปงลางสะออน มันเลยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคนั้น
อืม
ค่ะณวันนี้เราก็เลยอยากจะแบบหนึ่งอยากจะชี้แจงสองอยากให้เห็นจริง ๆ ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำลายไม่ได้ทำลายวัฒนธรรม แต่เรากำลังทำให้วัฒนธรรมยังคงอยู่
อืม เออ
ในรูปแบบที่ทันสมัยขึ้นแค่นั้นเอง
อ่ะอย่างส่วนตัวแล้วเรามองว่าอ่ะห่มสไบใส่ยีนเนี่ยมันมันเข้ากันไหม
เข้าที่จริงมันไม่แปลกนะ
เออ
ที่จริงสิ่งเหล่านี้มันโดนนำเข้ามาตั้งแต่ต่างชาติเข้ามาอยู่ในบ้านเราตั้งแต่รัชกาลที่ไหนๆที่มีความเป็นแฟชั่นขึ้นมา
อืม
ถ้าใครได้เรียนน่าจะรู้ว่าแฟชั่นเข้ามาแม้กระทั่งว่า
ค่ะ
ราชดำเนิน
อืม
ถ้าใครเคยไปปารีส ปารีสตรงนั้นน่ะซองอะไรเยซองซองซองกะเย
เออ
อ่ะพิมพ์มาซองอะไร
<laughs> เออซองอะไรอ่ะสักซอง
ซองพูดไม่เคยถูกสักที
<laughs>
ซองกะลิเซเออกองเย่เย่นั่นแหละ
อะไรเย่ เซลิเซ่อ่ะตรงตรงตรงเซลิเซ่เออ
เออทุกคนอย่าด่าพี่ล่านะทุกคนอันนี้ฉันพูดไม่เคยถูกสักทีซองเออนั่นแหละถนนซองน่ะพี่ล่านั่นแหละตรงหลุยส์วิกเธอ
เออเออ นั่นแหละอ่ะ เออ เออ
ตรงนั้นโดนยกตรงมาตรงราชราชดำเนินราชดำริราชดำเนิน
เออเออ เออ
จริงๆพี่ล่าไม่ได้แบบว่าเธอฉันไม่ได้โบโบเบ้เบ้พูดนะฉันก็เป็นคนมีการศึกษาพูดนะ
เออ
ถ้าไปศึกษาเรายกสถาปัตยกรรมตรงนี้มาทำเป็นตรงนั้นตรงนี้ของจุดแต่ละบ้านเรามันโดนยกมาจาก
อืม แต่
พระองค์ท่านที่แบบว่ามีความเป็นนำความเป็นแฟชั่นเข้ามา
เราเออเรางงไหมว่าอ่ะคนอื่นใส่กันเยอะแยะทำไมเราแบบหวยมาออกที่เราเราโดนดราม่าอยู่คนเดียว
อ่าที่จริงอ่ะลาล่าคิดว่ามีหมดนั่นแหละ
เออ
มีหมดแต่เขาแค่แต่แต่เขาแค่เลื่อนผ่านแต่ด้วยความที่เผอิญเรามีความรู้เราเลยอยากจะอธิบาย แค่อยากอธิบายเพราะไม่อยากปล่อยผ่านเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบฉันอยากจะดราม่ากับใครมันจะกลายเป็นแบบชุดไทยคือชุดไทยฉันจะต้องใส่ชุดไทยที่แบบว่าปกปิดอะไรทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาจริงๆนะถ้าเขาบอกว่าถ้ามันไม่เหมาะสมอะอยากจะให้ดูชุดออกรบของหญิงสมัยก่อนตะเบงมานเซ็กซี่มากเลยนะจ๊ะ
เออ อืม เออ
เซ็กซี่มากเซ็กซี่มากกว่านี้เลยจริงๆแต่ว่าตะเบงมานต่างๆที่ให้เห็นเนื้อหนังมังสาอะไรต่างๆนานาฉะนั้นค่ะคำว่าแฟชั่นการประยุกต์มันสามารถ
เออเออ
อ่าเขาเรียกว่าประยุกต์นำไปผสมผสานได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์เพราะว่ามันคือศิลปะเพียงแต่ว่าเราจะทำให้มันอยู่ในความแบบว่าพอเหมาะพอเจาะพอดีมากขนาดไหนถ้าในแบบของลาล่าลาล่าคิดว่านี่คือแฟชั่นที่แบบมันไม่ได้น่าเกลียดจนแบบโอ้โหเราไม่ได้ใส่จีสติงคว้านนั่นคว้านนี่ออกมามันยังมีส่วนที่มันมีความแบบว่าดีไซน์ที่พอเหมาะพอเจาะพอเจาะและน่ารักอืม
อืม ครับ เออ แล้วเราโกรธไหมพอเห็นคอมเมนต์อะไรที่มันแบบ อย่างเงี้ย
ไม่ไม่โกรธแต่แค่อยากอธิบายแค่อยากให้รู้ว่า อ่าเราถึงบอกว่าพี่เคยดูโปงลางไหมเราถึงแบบว่าแนะนำให้เขาน่ะย้อนไปดูนะจุดนั้นจุดนี้ถ้าวันนี้ใครอยากจะยังมีความเป็นดราม่ามองถึงความไม่เหมาะสมนั่นนี่นู่นให้
อืม
จำเป็นจะต้องแยกเราจะอธิบายตลอดว่าจำเป็นจะต้องแยกในความอนุรักษ์และประยุกต์ฉะนั้นวันนี้คุณจะเอาความไม่ชอบมาอยู่ในความประยุกต์มันไม่ได้ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้โลกมันล้ำสมัยไปไกล
อืม อ่า อืม
เอ ไอ เข้ามาทำงานมามีบทบาทกับเรามากมายก่ายกองจนเราแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนของจริงของปลอมกับคำว่า เอ ไอ แต่ณวันนี้อนุรักษ์มีอยู่จริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคุณสามารถเดินไปที่กรมศิลปากรคุณจะเห็นเลยชุดโขนชุดลำไทยชุดพวกเหล่านั้นพี่ล่าใส่มาหมดแล้วนะคะแม้กระทั่งการนำเสนอของคำว่าวัฒนธรรมเช่นมีการที่แบบว่าเพื่อนบ้านที่เราย้ายมาทำไมถึงมีรำพม่ามอญทำไมถึงมีระบำแขก
อ่า
ทำไมถึงมีนั่นหมายถึงว่าวัฒนธรรมต่างๆที่เขาเข้ามาอยู่บ้านเราแล้วเขาไปดูการแต่งกายก็ไม่ได้ว่าจะมิดชิดมันก็มีบางส่วนที่เป็นวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาผสมผสานของความเป็นไทยเรา
ครับ
นะฉะนั้นนะอย่าอย่ามองแค่ว่าวันนี้เรารักวัฒนธรรมอยู่คนเดียวตัวพี่ล่าก็โคตรรักถ้าไม่รักวันนี้จะไม่นำเสนอออกมาในรูปแบบนี้เพราะอยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะให้งานความเป็นไทยของเราอ่ะเผยแพร่ไปและเข้าใจได้แบบง่ายๆนั่งดูแบบไม่น่าเบื่ออ่ะอืม
จ้ะหรือลองหรือเราลองแบบเปิดใจใส่ดูก่อนก็ได้ไหม
ใช่
เออ
ที่จริงน่ะคนที่ติคนอื่นลองเปิดใจใส่ดูก่อนนะใส่แบบไม่ต้องเปิดตรงพุงหรืออะไรก็ได้ลองลองใส่ดูมันทะมัดทะแมงนะดีดีกว่าใส่แบบแคบๆแล้วเดินต่อแต่มันเดินไม่ได้จริงๆนะ
อืม เออ อ่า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 
เออบางทีอ่ะการที่เราจะใส่ชุดไทยอ่ะมันร้อนนะผ้าไทยอ่ะมันทำไมอ่ะเราไม่ใส่เดินตลาดกันเลยล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะก็เพราะว่าอากาศบ้านเรามันไม่ได้เหมาะกับชุดเหล่านี้มันถึงได้มีความเป็นแฟชั่นเข้ามาผสมผสานความเป็นไทยให้มีความคล่องตัวเกิดขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆ
อื
อืม
มอ่ะแล้วเราอันเนี้ยเราก็คือเรามองว่าตอนเนี้ยมันใส่ไปไหนมาไหนได้ปกติไหม
ได้นะแม้กระทั่งแบบบางทีพี่ล่าติดดอกใหญ่เดินตลาดพี่ล่าไม่เคยเขินเลยนะจริงๆมันมีความรู้สึกว่าก็ธรรมชาติของมนุษย์น่ะมันมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างอิสระของเราค่ะอิสระของเรามันไม่ได้อิสระของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแต่เผอิญมันไปขัดหูขัดตาใครบางคนแค่นั้นเอง
เออ อ่า
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งสิ่งที่เราทำนั่นแหละอย่างที่พี่ล่าบอกไปคือเราไม่ได้มีมีความแบบอยากจะทำร้ายหรือทำลายเราแค่แบบว่ามันสามารถทำได้แบบสวยงามหลากหลายรูปแบบสไตล์อืม
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เหมือนเหมือนกับว่ากลายเป็นไวรัลกลายเป็นแบบว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะตรงนี้
อ่าการที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเป็นเอ่อซอฟต์พาวเวอร์หรือเป็นไวรัลนั่นหมายถึงว่ามีความเห็นที่แบบคนมันชอบถ้าไม่ชอบจะทำได้ขนาดนี้ไหม
เออ
ถ้าไม่ชอบฝรั่งจะอยากเข้ามาขนาดนี้ไหมนั่นแสดงว่าผ้าไทยหนึ่งความเป็นไทยมีอิทธิพลค่ะแต่จะทำให้มีอิทธิพลกว้างขวางขนาดไหนนั่นหมายถึงอยู่ที่แฟชั่นนำพาไปแล้วคนแบบว่าว้าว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 อ่ะในในทางกลับกันกลุ่มคนที่แอนตี้หรือกำลังดราม่าพี่ล่าพี่ล่าอยากจะขอกราบเรียนเชิญว่าลองใส่แบบไทยประยุกต์เลยนะ
อืม เออ
แล้วเดินทุกวันแล้วทำคอนเทนต์เนี้ยให้เกิดและให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้
อ่า
อ่ะลองลองลองทำดูว่าวันเนี้ยฉันรักวัฒนธรรมไทยจริงๆฉันจะไม่มีทางใส่แบบลาล่าฉันจะไม่มีทางแต่ฉันจะใส่แบบไทยจ๋าเลยจริงๆพี่ล่าขอขอแบบว่าให้ทุกท่านที่รักตรงเนี้ยลองใส่ชุดเนี้ยสักเดือนหนึ่งลองสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้พี่ล่า
อืม อ่า อ่า
ให้เกิดแบบว่าคนไทยแบบเออฉันจะต้องใส่อย่างเงี้ยให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันให้ได้อะไรเงี้ยลองดูลองดูจริงๆมันมันต้องค้านกันให้เกิดผลจริงๆอืม
อ่า อ่ะโอเคได้อ่ะฝากถึงคนที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังไงบ้างอ่ะ
ก็ในในส่วนของคนที่ไม่เข้าใจนะคะณตรงนี้พี่ล่าเข้าพี่ล่าเข้าใจและเข้าใจดีมากว่าคนอ่ะเราเวลารักผืนแผ่นดินบ้านเรารักความเป็นไทยรักอนุรักษ์เออรักรักความเป็นไทยอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ยพี่พี่ล่าเข้าใจเหลือเกินว่ารักมากแต่ในส่วนของพี่ล่านะคะพี่ล่าก็รักไม่แพ้กันเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวพี่ล่าเองต้องการให้ความเป็นไทยนะคะอยู่ยืนยาวให้ลูกให้หลานได้เห็นได้เห็นถึงความที่ทันสมัยและแบบวัฒนธรรมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นมันจะอยู่ได้ยาวถ้าเรามีการพัฒนาอะไรขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่ซ้ำซากจำเจและนะคะยังคงความอนุรักษ์ให้ลูกหลานได้เห็นอยู่นะคะ
เอออ่ะสุดท้ายฝากขอบคุณคนที่มาดูไลฟ์สดหน่อยแล้วเราจะลงไปแล้วนะอ่าลาไปแบบลาล่า
ขอบ <laughs> ก็ ขอบคุณคนที่แบบว่ามาดูไลฟ์สดด้วยนะคะหวังว่าจะสนับสนุนนะคะแล้วก็เม้นมาด้วยนะถนนอะไรนะชองคาเย่นะถนนนั้นนะพวกเธออย่าดราม่าฉันเองนะฉันพูดไม่เคยถูกจริงๆเออเออเออเนี่ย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 เออมาสิมาสิเอาทุกคนมามามาเออเออมามาเลยค่ะมาเลยจ้า
เออเออ เออ เออ อะไรแล้วหลายคนคิดถึงท่าเต้น ยังยังมีไหมเออเอออ่าลาไปด้วยลาไปด้วยภาพนี้นะครับอ่ะเออ อ่าลาไปนะด้วยภาพนี้นะเออเออเออจึงจึงจึง
มามา มาจ้ามา
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับอ่าตัดไลน์นี่ลาไปตรงนี้เลย
เอาเป็นวันนึงขอดูก่อนพี่ได้พิมพ์ก่อนเอาเป็นเผื่อเขายัง
เรื่องยังไงอ่ะ
เอาแกไม่แกไม่เห็นใส่ชุดเลย
แอนไหม เดี๋ยวแกใส่ชุดอยู่ในรถเนี่ยชุดอยู่ในรถ
อ๋อ ขับดีป่ะเจ๊
เปิดลูก